สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2567 นะครับ ก็วันนี้ยังคงต้องลุ้นฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ สำหรับลักษณะทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับยังคงมีกำลังแรงนะครับแล้วก็มีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 24 นาฬิกานะครับก็ 18 ชั่วโมงต่อไปนี้นะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเจอฝนบ้างเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกัน โดยเริ่มที่ 6 นาฬิกาวันนี้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปจะเห็นนะครับว่า โซนทางด้านภาคใต้ตอนบนนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ระนองนะครับ แล้วก็ภูเก็ตตรังสตูลนะครับฝั่งนี้มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนตกต่อเนื่องนะครับกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดรวมทั้งสระแก้วนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ ทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับ ภาคอีสานฝั่งตะวันออกยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุดร หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหาร อุบลราชธานียโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ภาคเหนือยังไม่มีฝนในช่วงเช้านะครับ ระยองแล้วก็จันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับในโซนตะวันออก ในช่วงเช้านี้นะครับนี่คือ 6 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูช่วง 8 นาฬิกานะครับ ช่วง 8 นาฬิกาก็จะมีโซนฝั่งนี้นะครับกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีราชบุรี เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะครับ ชุมพรระนองพังงากระบี่นะครับภูเก็ตตรังมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ ฝนตกต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็พระนครศรีอยุธยากรุงเทพนะครับปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนมาเร็วนะวันนี้โดยเฉพาะโซนฝั่งทางด้านภาคใต้นี่ระวังฝนตกหนักนะครับ แล้วก็อีสานตอนบน จังหวัด บึงกาฬนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมรวมทั้งอุบลราชธานีนะครับตรงนี้โมเดลในช่วงประมาณ 8 นาฬิกาวันนี้นะครับ จะเห็นว่าวันนี้ฝนหลายพื้นที่มาค่อนข้างจะเร็วนะครับ ถ้าดูในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมก็จะเห็นนะว่ายังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ พอ 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกาก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทองผาภูมินะครับ ทองผาภูมิ กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ ฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด แล้วก็เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพร ระนองนะครับ พังงา กระบี่ ภูเก็ตนะครับ มีโอกาสเจอในส่วนของฝนต่อเนื่องนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ส่วนทางด้านภาคอีสานก็จะเป็นทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ อุดรธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกต่อเนื่องนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ นี่คือในช่วงวันจันทร์นะครับ ที่ 24 แล้วก็พอไปดูช่วงเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกานะครับ ตรงนี้มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี ระยองนะครับ จันทบุรี ตราดนะครับ สระแก้ว ปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็กรุงเทพรวมทั้งสมุทรปราการนะครับ แล้วฝั่งนี้จะเป็นกาญจนบุรี ราชบุรีนะครับ สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะครับ ระนองนะครับ พังงา แล้วก็ภูเก็ต กระบี่นะครับ จะเห็นว่าโซนทางด้านภาคใต้นี้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็อีสานตอนบนนะครับ จังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหารนะครับ แล้วก็จังหวัดน่าน รวมทั้งพิษณุโลก มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ นี่คือ 12 นาฬิกา พอช่วง 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกา ฝั่งนี้นะครับจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางนะครับ แล้วก็จังหวัดตาก กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์นะครับ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทองนะครับ ภาคกลางมีโอกาสเจอฝนนะครับ วันนี้ กาญจนบุรี แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น นครนายกนะครับ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่น่าเป็นห่วงตอนนี้คือภาคใต้ฝั่งนี้นะครับ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่นะครับ มีโอกาสเจอในส่วนของ กลุ่มฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ อีสานตอนบนนะครับ ยังคงมีฝนต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยนะครับ หนองบัวลำพู อุดรธานีนะครับ บึงกาฬสกลนครนครพนม แล้วก็ขอนแก่นนะครับขอนแก่นมหาสารคามนะครับฝั่งนี้ โคราชชัยภูมินะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ ฝนเริ่มมานะครับในช่วงบ่ายโซนอีสานส่วนภาคเหนือก็ เชียงใหม่นะครับเชียงรายลำพูนลำปางนะครับน่านอุตรดิตถ์ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักได้นะครับตรงนี้วันนี้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับวันจันทร์ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำนะครับการกระจายตัวของฝนก็เยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโซนนี้ถ้าดูจากตรงนี้นะครับช่วงหัวค่ำนะครับดูโมเดล อีสานตอนใต้นะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับศรีสะเกษอุบลราชธานี แล้วก็อีสานด้านบนจะเป็นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นนะครับชัยภูมิ อุดรธานีบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมนะครับ ส่วนภาคกลางพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานีนนทบุรีนะครับ ลพบุรีสระบุรี อุทัยธานีนครสวรรค์ชัยนาทนะครับกาญจนบุรี สุพรรณบุรีกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็อุทัยธานี ภาคใต้นะครับ ราชบุรีนะภาคกลางแล้วก็ภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรระนองนะครับ ที่มีโอกาสจะเจอในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องวันนี้นะครับดูจากในส่วนของ ลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังค่อนข้างจะแรงขึ้นนะครับ ไปดูช่วงหัวค่ำ 18 นาฬิกานะครับโซนอีสานฝั่งตะวันออกนะครับยังคงลุ้นฝนต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นนะครับบึงกาฬ นะครับ สกลนครนครพนม มุกดาหารนะครับกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะครับ อุบลราชธานี ยโสธรแล้วก็เข้ามาศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็น อุทัยธานีนครสวรรค์ เพชรบูรณ์นะครับลพบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับกาญจนบุรีปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นระยองจันทบุรีนะครับระยองจันทบุรีตราด แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร ระนองนะครับโซนนี้มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแล้วก็ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แล้วก็ลำพูนลำปางนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนต่อเนื่องดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ มีโอกาสเจอฝนพอช่วง 20 นาฬิกานะครับ 20 นาฬิกาโซนนี้นะครับนครสวรรค์นะครับ เพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองนะครับ อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นนะครับ สกลนครบึงกาฬ กาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับสระแก้วปราจีนบุรีนะครับ ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ชุมพรนะครับ ชุมพรระนองครับ มีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกต่อเนื่องนะครับดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปางนะครับที่ยังคงมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ กลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วงวัน พอเป็นวัน จันทร์นะครับช่วง 22 นาฬิกานะครับเดี๋ยวมาดูช่วงกลางคืนนี้ อีสานตอนบนนะครับจังหวัดเลยหนองคายอุดรธานี แล้วก็บึงกาฬนะครับสกลนครนครพนม มาทางด้านตะวันออกมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์ ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกต่อเนื่องนะภาคเหนือตากกำแพงเพชรนะครับ อุตรดิตถ์ แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับน่านแพร่นะครับ ภาคเหนือเริ่มที่จะมีการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ นี่คือในช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง เที่ยงคืนนะครับโซนอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับเชียงราย พะเยานะครับแพร่น่าน อุตรดิตถ์แล้วก็ มาอีสานนี่นะครับ อุดรนะครับ อุดร หนองบัวลำพู เลยนะครับ หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับฝนตกหนักแล้วก็ภาคตะวันออก ระยองจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับภาคใต้จะเป็น เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและก็ระนองนะครับนี่คือในส่วนของภาพรวม พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองวันนี้นะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมตอนนี้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับฝนก็จะเริ่มกระจายตัวไปทางด้านภาคเหนือมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดต่อเนื่องได้ในหลายพื้นที่นะครับในช่วงโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ำถึงดึกนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ